เพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะโฟกัสก็อยู่ที่บ้านค่ะ แล้ววันนี้นะคะโฟกัสก็จะมาปลูกต้นไม้ค่ะ นั่นก็คือต้นต้อยติ่งเทศค่ะ แล้ววันนี้โฟกัสก็มีแขกรับเชิญด้วยก็คือ พี่ฟิวกับน้องปลาทู นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้คือใบหมากนะคะ เพราะว่าจริงๆมันใช้กาบมะพร้าวค่ะ แต่ว่าเนื่องจากบ้านโฟกัสไม่มีก็เลย
นั่นไม่เข้าสายหรือผ่านกล้อง
หาสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วก็ง่ายกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่กระถางต้นไม้นะคะ เพราะว่าใบนี้เนี่ยมีส่วนช่วยในการไม่ให้ดินรั่ว แล้วก็มันซึมซับน้ำได้ดีด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลย อันนี้ตัดให้เป็นใบเล็กๆก่อน นี่ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่ดินนะคะ ระวังดินรั่วนะคะ นี่ใส่ลงไปเลย มีใบไม้ด้วย แล้วก็ใช้มือกดได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวมือเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยล้างมือตอนเสร็จ ใช่ ถ้าใครไม่อยากใช้มือก็ใช้อันนี้กดก็ได้นะคะ ช่วงนี้โฟกัสก็ไม่ได้ค่อยออกไปไหนแล้วค่ะ เพราะว่าโฟกัสเนี่ยต้องป้องกันตัว โอเค ต่อไป เดี๋ยวเราจะเริ่มปักดอกไอ้ปักต้นมาเลย นี่ก็คือดอกของมันนะคะ โฟกัสปลูกไว้ นี่ มันจะมีรากอยู่นิดนึง ก็ กดลงไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้มีรากสองเส้น เมื่อกี้นี้รากเส้นนี้ ไป ว้าว ระวังให้ดิน แต่อย่าให้ดินแตกนะ นี่ยังไม่มีรากเลย อยากให้พี่ฟิวทำด้วย พี่ฟิวปิดเทอมแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราโฟกัสขอไปอีกสักต้นนึง โอ้ ต้นนี้รากเยอะมากเลยค่ะ ปักตรงกลางเลยดีกว่าต้นใหญ่ ให้รากมันจมลงไปใต้ดินเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ รดน้ำด้วยนี่เลยค่ะ เราก็ต้องเทก่อนนะคะ นี่ ฉีดมันเลย ช่วงนี้เนี่ยโรคโควิด -19 มันน่ากลัวมากๆเลย เพื่อนๆก็อย่าลืมป้องกันตัวนะคะด้วยการล้างมือบ่อยๆ เวลาไปที่ชุมชนแออัดเนี่ย ก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้โฟกัสนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย